ตัวอย่างข้อสอบวิชาสังคมเข้าไปที่เว็บนี้เลยค่ะ จะเลือกสอบเป็นภาษานอร์เวย์ ภาษาไทย หรือถนัดภาษาอังกฤษก็ให้เลือกอังกฤษค่ะ แต่วิดีโอขออธิบายเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะเป็นภาษาที่ถนัดที่สุด มีทั้งหมด สามสิบแปด ข้อ คำถามที่หนึ่ง ประโยคเหล่านี้ประโยคใดถูกต้องเกี่ยวกับโรงเรียนอนุบาล ในนอร์เวย์เด็กสามารถเรียนในโรงเรียนอนุบาลโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย พ่อแม่จะได้รับเชิญเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครอง และการประชุมส่วนตัว พ่อแม่เป็นคนตัดสินใจว่าลูกๆของพวกเขาจะเรียนรู้อะไรในโรงเรียนอนุบาล คำตอบที่ถูกต้อง พ่อแม่จะได้รับเชิญเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครอง และการประชุมส่วนตัว คำถามที่สอง ระบบภาษีและสวัสดิการสร้างขึ้นจากความไว้วางใจหมายความว่าอย่างไร รัฐบาลกลางวางใจว่าประชาชนจะไม่ใช้ระบบสวัสดิการไปในทางที่ไม่ถูกต้อง และประชาชนวางใจว่ารัฐบาลกลางจะช่วยพวกเขาเมื่อจำเป็น ประชาชนรู้ว่าระบบสวัสดิการจะหายไปจากประชาชนทุกคน ถ้าพวกเขานำใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ผู้ที่ก่ออาชญากรรมจะสูญเสียสิทธิในระบบสวัสดิการทั้งหมด คำตอบที่ถูกต้อง รัฐบาลกลางวางใจว่าประชาชนจะไม่ใช้ระบบสวัสดิการไปในทางที่ไม่ถูกต้อง และประชาชนวางใจว่ารัฐบาลกลางจะช่วยพวกเขาเมื่อจำเป็น ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายสภาพแวดล้อมการทำงาน กฎหมายสภาพแวดล้อมการทำงานเกี่ยวข้องเฉพาะกับผู้ที่มีงานประจำเท่านั้น กฎหมายสภาพแวดล้อมการทำงานเกี่ยวข้องกับนายจ้างและลูกจ้างทุกคนในนอร์เวย์ กฎหมายสภาพแวดล้อมการทำงานเกี่ยวข้องเฉพาะกับบริษัทที่ลงนามในกฎหมายดังกล่าว คำตอบที่ถูกต้อง กฎหมายสภาพแวดล้อมการทำงานเกี่ยวข้องกับนายจ้างและลูกจ้างทุกคนในนอร์เวย์ กฎหมายสภาพแวดล้อมการทำงานของนอร์เวย์เป็นกฎหมายหลักที่ควบคุมความปลอดภัย สุขภาพและสภาพแวดล้อมในการทำงานครอบคลุมทั้งงานประจำงานชั่วคราวงานพาร์ทไทม์และแม้แต่แรงงานที่รับจ้างรายวัน ไม่ว่าคุณจะนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์หรือยืนขายปลาที่ตลาด กฎหมายนี้ก็มีผลบังคับใช้กับคุณเช่นกัน ไม่มีข้อยกเว้นว่าต้องเป็นพนักงานประจำเท่านั้น กฎหมายนี้กำหนดให้นายจ้างต้องจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัย เหมาะสม และเป็นธรรมพร้อมทั้งมีหน้าที่ในการประเมินความเสี่ยง จัดการอบรมและป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ ขณะเดียวกันลูกจ้างก็มีสิทธิได้รับข้อมูลและการมีส่วนร่วมในด้านความปลอดภัยและสุขภาพของตนเองในที่ทำงาน ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว เราต้องระวังในสิ่งที่เราแชร์เกี่ยวกับผู้อื่น ทุกคนสามารถแชร์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับครอบครัวของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นในโซเชียลมีเดีย ข้อมูลส่วนตัวไม่ควรนำไปแชร์ให้กับผู้อื่น คำตอบที่ถูกต้อง เราต้องระวังในสิ่งที่เราแชร์เกี่ยวกับผู้อื่น คำอธิบายเพิ่มเติม ข้อมูลส่วนตัวหมายถึงข้อมูลใด ๆ ที่สามารถใช้ระบุตัวบุคคลได้ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมล หรือแม้แต่รายละเอียดที่อ่อนไหวอย่างสุขภาพ เชื้อชาติความเชื่อหรือความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งบางครั้งแค่ โพสต์รูปหมูกระทะพร้อมแท็กคุณลุง ก็อาจเผลอเปิดเผยมากกว่าที่คิดไว้ การแชร์ข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจส่งผลเสียร้ายแรง เช่นการถูกคุกคามการใช้ข้อมูลในทางมิชอบ หรือการขโมยข้อมูลตัวตน ซึ่งไม่ใช่แค่เสียความเป็นส่วนตัว แต่ยังอาจเสียเงินฟรีๆให้กับมิจฉาชีพอีกด้วย แม้แต่ข้อมูลของสมาชิกในครอบครัวก็ไม่ควรนำไปเปิดเผยต่อสาธารณะหากไม่ได้รับความยินยอม เช่นการโพสต์รูปวันเกิดหลานโดยไม่ถามใจหลานก่อน แม้หลานจะอายุสามขวบแต่ก็มีสิทธิของเขา เพราะเรื่องนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัว และอาจเข้าข่ายผิดกฎหมาย ท่านมีสิทธิ์ได้รับการใช้ล่ามเมื่อใด ในการพบแพทย์ประจำตัว ในร้านค้า ในที่ทำงาน คำตอบที่ถูกต้อง ในการพบแพทย์ประจำตัว สิทธิในการใช้ล่ามเป็นสิ่งที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในนอร์เวย์ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องเข้าใจเนื้อหาอย่างชัดเจน เช่นการไปพบแพทย์การติดต่อหน่วยงานภาครัฐ หรือการรับบริการที่เกี่ยวข้องกับสิทธิขั้นพื้นฐาน เช่นการศึกษาการดูแลสุขภาพหรือกระบวนการยุติธรรม เพราะการเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อยในบริบทเหล่านี้อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ การมีล่ามมืออาชีพช่วยแปลและสื่อสารจึงถือเป็นสิทธิสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่ได้รับและให้กลับไปนั้นถูกต้อง ครบถ้วนและเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามในบางสถานการณ์ เช่นการซื้อของในร้านค้าหรือการพูดคุยในที่ทำงานทั่วไป การใช้ล่ามอาจไม่ได้เป็นสิทธิตามกฎหมายโดยตรง แม้บางองค์กรอาจมีความเอื้อเฟื้อจัดล่ามให้ในกรณีพิเศษ แต่ไม่ใช่ข้อผูกพันตามกฎหมายเหมือนกับบริบททางสุขภาพหรือราชการ คำถามที่ หก หลักสูตรแห่งชาติเป็นเอกสารที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องที่นักเรียนจะเรียนรู้ที่โรงเรียน ใครกำหนดหลักสูตรแห่งชาติ รัฐสภา สภาเขต สภาเทศบาล คำตอบที่ถูกต้อง รัฐสภา หลักสูตรแห่งชาติ Læreplanen เป็นกรอบแนวทางสำคัญที่กำหนดโดยกระทรวงศึกษาธิการและวิทยาศาสตร์ โดยได้รับการอนุมัติจากรัฐสภา ซึ่งเป็นองค์กรนิติบัญญัติสูงสุดของนอร์เวย์ หลักสูตรนี้กำหนดเป้าหมาย เนื้อหาและมาตรฐานการเรียนรู้ที่นักเรียนทุกคนควรได้รับ จุดประสงค์หลักคือเพื่อสร้างความเท่าเทียมในการศึกษา ให้เด็กทุกคนในทุกภูมิภาคมีโอกาสเรียนรู้และเติบโตตามศักยภาพ โดยไม่ขึ้นกับว่าศึกษาอยู่ที่โรงเรียนไหน เขตเทศบาลใดหรือมีทรัพยากรมากน้อยเพียงใดหลักสูตรนี้ครอบคลุมสาระวิชาหลัก เช่นภาษานอร์เวย์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา รวมถึงทักษะชีวิตการคิดวิเคราะห์และการทำงานร่วมกับผู้อื่น คำถามที่ เจ็ด ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการเรียนภาษานอร์เวย์สำหรับผู้อพยพที่เป็นผู้ใหญ่ เมื่อจบการเรียนภาษานอร์เวย์จะมีการทดสอบ เพื่อบันทึกระดับความสามารถทางภาษา ทุกคนต้องจ่ายเงินสำหรับการเรียนภาษานอร์เวย์เอง ทุกคนต้องเรียนให้จบภายในหนึ่งปี คำตอบที่ถูกต้อง เมื่อจบการเรียนภาษานอร์เวย์จะมีการทดสอบ เพื่อบันทึกระดับความสามารถทางภาษา ในนอร์เวย์ผู้อพยพที่เป็นผู้ใหญ่มีสิทธิ์ในการเรียนภาษานอร์เวย์เพื่อช่วยในการปรับตัว เข้าสังคมและเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ง่ายขึ้น หลักสูตรภาษานอร์เวย์สำหรับผู้อพยพจัดโดยเทศบาล และได้รับการสนับสนุนจากรัฐทั้งในรูปแบบของการเรียนฟรีหรือการอุดหนุนค่าเรียน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์พำนักและประเภทของโปรแกรมที่ผู้เรียนเข้าร่วม หลังจากเรียนในระดับต่างๆ แล้วผู้เรียนสามารถเข้าสอบวัดระดับความสามารถทางภาษา ซึ่งวัดทักษะทางด้านการฟังพูดอ่านและเขียนผลสอบนี้มีความสำคัญในหลายด้าน เช่นใช้ประกอบการสมัครงานการศึกษาต่อหรือแม้แต่การขอสัญชาตินอร์เวย์ ไม่เป็นความจริงที่ว่าผู้อพยพต้องจ่ายค่าเรียนเองทั้งหมด เพราะมีการสนับสนุนจากรัฐเพื่อส่งเสริมการบูรณาการเข้าสู่สังคม ส่วนระยะเวลาที่ต้องเรียนก็ไม่ตายตัว ไม่มีข้อบังคับว่าทุกคนต้องจบภายในหนึ่งปี บางคนเรียนเร็วเพราะมีพื้นฐานดี บางคนก็อาจต้องใช้เวลานานขึ้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระดับการศึกษาก่อนหน้า ภาษาที่ใช้มาก่อนและความทุ่มเทของผู้เรียนเอง คำถามที่ แปด ท่านสามารถวิพากษ์วิจารณ์แหล่งที่มาได้อย่างไร โดยการประเมินจากเรื่องที่อ่านและความน่าเชื่อถือของข้อความ โดยการไม่เชื่อถือในข้อมูลที่ท่านพบบนอินเทอร์เน็ต โดยการเชื่อถือเฉพาะข้อมูลที่ได้จากหนังสือ ที่ถูกต้องคือ โดยการประเมินจากเรื่องที่อ่านและความน่าเชื่อถือของข้อความ ในยุคที่ข้อมูลหลั่งไหลอย่างรวดเร็ว การวิพากษ์วิจารณ์แหล่งข้อมูลจึงเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราไม่โดน ข่าวปลอม หรือข้อมูลลวงโลก เล่นงานทั้งในการเรียนการทำงานและชีวิตประจำวัน อย่างเว็บไซต์ของรัฐบาลมหาวิทยาลัยหรือองค์กรวิจัยที่เชื่อถือได้ แต่ก็อย่าหลงเชื่อทุกอย่างจนเหมือนกับเชื่อเพื่อนที่ชอบส่งข่าวลือในกลุ่มแชท ดังนั้นเคล็ดลับคือการตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่ง เปรียบเทียบและวิเคราะห์อย่างรอบคอบ เหมือนกับนักสืบที่คอยเก็บหลักฐานครบทุกด้าน จะช่วยให้เรามีวิจารณญาณและไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมหรือข้อมูลบิดเบือน เก้า พ่อแม่ต้องจ่ายค่าอะไรบ้างให้กับลูกของพวกเขา ค่าทำฟัน ค่าตัดผม ค่าเล่าเรียน คำตอบคือ ค่าตัดผมแม้ในนอร์เวย์รัฐจะดูแลสวัสดิการด้านการศึกษาและสาธารณสุขอย่างครอบคลุม แต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันอย่าง ค่าตัดผม นั้นยังถือเป็นความรับผิดชอบของผู้ปกครอง พ่อแม่จึงต้องพาลูกไปตัดผมและจ่ายเอง ซึ่งอาจฟังดูเล็กน้อย แต่เป็นเรื่องปกติที่แสดงถึงการดูแลทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในระบบของรัฐ สิบ ท่านต้องมีอายุเท่าไรจึงจะสามารถทำสัญญาทางกฎหมายได้ สิบสอง ปี สิบห้า ปี สิบแปด ปี คำตอบ สิบแปด ปีในนอร์เวย์บุคคลจะมีสถานะเป็นผู้ใหญ่โดยสมบูรณ์ตามกฎหมายเมื่ออายุครบ สิบแปด ปี หมายความว่าสามารถลงนามในสัญญา ซื้อขายจดทะเบียนธุรกิจหรือดำเนินการทางกฎหมายใดๆได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองก่อนหน้านี้ เป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพและความรับผิดชอบทางกฎหมายอย่างเต็มตัว สิบเอ็ด มีเยาวชนจำนวนเท่าไรที่เรียนจบระดับมัธยมปลาย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบว่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบการศึกษานอร์เวย์ได้รับการยกย่องว่ามีความเท่าเทียมและเข้าถึงได้ โดยเฉพาะในระดับมัธยมปลายเยาวชนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเรียนจบได้ด้วยความช่วยเหลือจากรัฐทั้งด้านค่าใช้จ่าย ทุนการศึกษาและสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เป็นผลลัพธ์ของการวางนโยบายที่มุ่งเน้นการศึกษาตลอดชีวิต ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจกำลังรอแรงบันดาลใจจากซีรีส์ Netflix ก่อนจะกลับไปเรียน สิบสอง โดยเฉลี่ยแล้วครอบครัวในนอร์เวย์มีผู้อาศัยกี่คน ระหว่าง หนึ่งถึงสอง คน ระหว่าง สองถึงสาม คน ระหว่าง สามถึงสี่ คน คำตอบคือ ระหว่าง สองถึงสาม คน ครอบครัวในนอร์เวย์มักประกอบด้วยพ่อแม่และลูก หนึ่งถึงสอง คน แนวโน้มการมีลูกน้อยลงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วโลก รวมถึงในนอร์เวย์ ซึ่งสะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของครอบครัวและทรัพยากรที่เพียงพอสำหรับเลี้ยงดูเด็ก สิบสาม ท่านสามารถหาหน่วยงานสวัสดิภาพเด็กได้ที่ไหน ในเมืองหลวง ในเมืองที่ใหญ่ที่สุด ในทุกเทศบาล คำตอบ ในทุกเทศบาลหน่วยงานสวัสดิภาพเด็กมีอยู่ในทุกเทศบาลทั่วประเทศ เพื่อให้ความช่วยเหลือคุ้มครองเด็กที่อาจตกอยู่ในอันตรายหรือถูกละเมิดสิทธิ บริการของหน่วยงานนี้ครอบคลุมตั้งแต่การให้คำแนะนำ ไปจนถึงการแทรกแซงเชิงลึกเมื่อมีปัญหาครอบครัว การเข้าร่วมงานอาสาสมัครหมายความว่าอย่างไร ทำงานนอกเวลากับเพื่อนร่วมงาน ทำงานบ้านที่บ้าน ทำงานกับคนอื่นๆโดยไม่ได้รับค่าจ้าง คำตอบคือ ทำงานกับคนอื่นๆโดยไม่ได้รับค่าจ้างเป็นวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของนอร์เวย์ ที่ผู้คนในชุมชนร่วมมือกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่นล้างหน้าต่างอพาร์ตเมนต์จัดงานโรงเรียนหรือเก็บขยะในหมู่บ้านโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นอกจากความรู้สึกดีและความสามัคคี ค่าจ้างรวมหมายความว่าอย่างไร เงินที่ท่านได้รับหลังจากการหักภาษีแล้ว เงินรายได้ที่ท่านได้รับก่อนการหักภาษี เงินที่เหลือจากเงินเดือนเมื่อหักค่าใช้จ่ายประจำแล้ว คำตอบ เงินที่ท่านได้รับหลังจากการหักภาษีแล้ว นี่คือเงินสุทธิที่พนักงานจะได้รับหลังจากที่ถูกหักภาษีรายได้และเงินสมทบประกันสังคมต่างๆไปแล้วเป็นจำนวนที่แท้จริงที่โอนเข้าบัญชีแต่ละเดือน ซึ่งแตกต่างจากค่าจ้างก่อนหักภาษี กฎหมายนอร์เวย์กล่าวถึงการใช้ความรุนแรงว่าอย่างไร ห้ามใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ห้ามเฉพาะความรุนแรงทางร่างกาย มีความรุนแรงได้ภายในครอบครัว คำตอบ ห้ามใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ นอร์เวย์ถือว่าความรุนแรงไม่ว่าในรูปแบบใด ทั้งทางร่างกาย คำพูดหรือจิตใจ เป็นเรื่องผิดกฎหมายโดยสิ้นเชิง การคุ้มครองผู้คนจากความรุนแรงเป็นหลักการสำคัญของสังคม และหากเกิดขึ้นในครอบครัว รัฐมีสิทธิ์แทรกแซงเพื่อปกป้องผู้ที่ถูกกระทำ ใครที่คิดจะใช้ ไม้เรียวสร้างคน ต้องเปลี่ยนนะ ประเทศใดบ้างที่มีพรมแดนติดกับนอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ และไอซ์แลนด์ สวีเดน รัสเซีย และเอสโตเนีย สวีเดน ฟินแลนด์ และรัสเซีย นอร์เวย์มีพรมแดนติดกับสามประเทศ คือสวีเดน ฟินแลนด์ และรัสเซีย โดยสวีเดนเป็นเพื่อนบ้านที่ยาวนานที่สุด มีพรมแดนยาวหลายพันกิโลเมตร ส่วนฟินแลนด์และรัสเซียมีพรมแดนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วันเหล่านี้วันไหนที่เป็นวันหยุดราชการ วันแรงงานวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม วันสตรีสากลวันที่ แปด มีนาคม วันสิ้นปีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นวันแรงงานสากลซึ่งนอร์เวย์ยอมรับให้เป็นวันหยุดราชการ ประชาชนมักใช้วันนี้ในการแสดงพลังแรงงาน เดินขบวนเรียกร้องสิทธิหรือบางคนก็เลือกใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัว ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับชีวิตการทำงานของนอร์เวย์ ผู้หญิงมีรายได้มากกว่าผู้ชาย ผู้ชายส่วนใหญ่ทำงานพาร์ทไทม์ ผู้หญิงและผู้ชายที่ทำงานมีจำนวนเกือบจะเท่ากัน คำตอบ ผู้หญิงและผู้ชายที่ทำงานมีจำนวนเกือบจะเท่ากัน นอร์เวย์มีระบบที่สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศในการทำงาน เช่นการลาคลอดแบบแบ่งกันระหว่างพ่อและแม่ ส่งเสริมให้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายสามารถมีบทบาททั้งในบ้านและที่ทำงาน ส่งผลให้จำนวนผู้ที่ทำงานจากทั้งสองเพศใกล้เคียงกัน ยี่สิบ มีการเลือกตั้งทางการเมืองบ่อยแค่ไหนในนอร์เวย์ ทุกปี ทุกสองปี ทุกสามปี นอร์เวย์จัดการเลือกตั้งรัฐสภาและเทศบาลทุกสองปี เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสมีส่วนร่วมในการตัดสินทิศทางของประเทศ ใครที่มีอำนาจนิติบัญญัติในนอร์เวย์ ศาลยุติธรรม รัฐบาล รัฐสภา ตอบว่า รัฐสภานอร์เวย์คือองค์กรที่มีอำนาจนิติบัญญัติหลักในประเทศ ทำหน้าที่ออกกฎหมายอนุมัติงบประมาณและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเป็นหัวใจของระบบประชาธิปไตยในนอร์เวย์ เริ่มมีรัฐสภาซามีเมื่อไร หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สองพันเก้า คำตอบคือ รัฐสภาซามีก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เพื่อเป็นสภาผู้แทนของชนพื้นเมืองซามีในนอร์เวย์ มีหน้าที่เสนอความคิดเห็นในนโยบายที่กระทบต่อวัฒนธรรมและสิทธิของซามี เป็นหนึ่งในกลไกที่สะท้อนความเท่าเทียมทางชาติพันธุ์อายุเฉลี่ยของผู้ที่แต่งงานครั้งแรกในนอร์เวย์คือเท่าไหร่ ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปี ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ที่ถูกต้องคือ ระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปี ผู้คนในนอร์เวย์มักแต่งงานช้ากว่าในอดีต เพราะให้ความสำคัญกับการศึกษาอาชีพและความมั่นคงก่อนตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ อายุเฉลี่ยของการแต่งงานครั้งแรกจึงอยู่ที่ช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปี บางคนบอกว่า ขอเก็บเงินแต่งงานให้พอก่อน ผ่านไป สิบห้า ปีได้ทั้งเงินทั้งลูกแล้วค่อยแต่ง ตัวอย่างของการปกป้องทางกฎหมายคืออะไร ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมายฟรี ไม่มีผู้ใดถูกจำคุกนานเกินกว่า สิบ ปี ห้ามตัดสินจำคุกผู้ใดโดยที่ไม่ได้มีการพิจารณาคดีก่อน คำตอบ ห้ามตัดสินจำคุกผู้ใดโดยที่ไม่ได้มีการพิจารณาคดีก่อน หนึ่งในหลักการพื้นฐานของรัฐนิติธรรมคือ ต้องมีการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมก่อนที่บุคคลจะถูกลงโทษทางอาญา เพื่อปกป้องสิทธิของพลเมืองและป้องกันการใช้กฎหมายในทางที่ผิด ทำไมเราจึงมีการฉลองวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมในนอร์เวย์ เป็นวันที่ระลึกถึงนอร์เวย์มีรัฐธรรมนูญเป็นของตนเอง เป็นวันที่ระลึกถึงวันสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองในนอร์เวย์ เป็นวันที่ระลึกถึงวันสิ้นสุดของการเป็นสหภาพกับสวีเดน ที่ถูกคือ เป็นวันที่ระลึกถึงนอร์เวย์มีรัฐธรรมนูญเป็นของตนเอง วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นอร์เวย์ได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐธรรมนูญที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและยังคงใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน เป็นวันเฉลิมฉลองด้วยขบวนพาเหรดของเด็กๆและธงชาติเต็มเมืองเด็กนอร์เวย์รักวันนี้สุด เพราะได้กินไอศกรีมเท่าที่ท้องจะรับไหวโดยไม่มีใครว่า นอร์เวย์เป็นประเทศเอกราชเมื่อไร หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คำตอบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นอร์เวย์ได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์จากสวีเดน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หลังจากการตกลงแยกตัวอย่างสงบถือเป็นก้าวสำคัญในการกำหนดชะตากรรมของตนเอง และตั้งกษัตริย์องค์ใหม่จากเดนมาร์กมาปกครอง ในนอร์เวย์มีการค้นพบน้ำมันเป็นครั้งแรกเมื่อไหร่ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ถูกต้องคือ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ การค้นพบน้ำมันในทะเลเหนือช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เปลี่ยนเศรษฐกิจของนอร์เวย์อย่างสิ้นเชิง จากประเทศเกษตรกรรมและประมงกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยจากพลังงานและมีรัฐสวัสดิการเข้มแข็ง หน้าที่สำคัญของโรงเรียนคืออะไร ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักโต้แย้งและมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง สอนนักเรียนว่าผู้ใหญ่ถูกต้องเสมอ จัดให้นักเรียนอ่านข่าวทุกวัน คำตอบ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักโต้แย้งและมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง ระบบการศึกษานอร์เวย์มุ่งเน้นให้เด็กมีความคิดเป็นของตัวเอง กล้าแสดงออกและกล้าโต้แย้งอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เติบโตเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมในสังคมประชาธิปไตย คารีและอูล่าจะหย่าร้างกัน พวกเขามีลูกสองคนอายุ สิบสาม ปีและ สิบห้า ปี ข้อใดถูกต้อง ศาลต้องตัดสินว่าเด็กจะอยู่ที่ไหน เด็กต้องอยู่หนึ่งสัปดาห์กับแม่และหนึ่งสัปดาห์กับพ่อ เมื่อมีการตัดสินว่าเด็กจะอยู่ที่ไหนหลังจากที่มีการหย่าร้าง จะต้องให้ความสำคัญกับความต้องการของเด็ก คำตอบ เมื่อมีการตัดสินว่าเด็กจะอยู่ที่ไหนหลังจากที่มีการหย่าร้าง จะต้องให้ความสำคัญกับความต้องการของเด็ก ระบบกฎหมายครอบครัวของนอร์เวย์เน้นประโยชน์สูงสุดของเด็ก ซึ่งรวมถึงการรับฟังความคิดเห็นของเด็กก่อนมีการตัดสินใจเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและการดูแล นักเรียนในโรงเรียนประถมและมัธยมต้นเริ่มได้รับเกรดในวิชาเรียนเมื่อใด ชั้นปีที่ห้า ชั้นปีที่แปด ชั้นปีที่สิบ คำตอบ ชั้นปีที่ แปด ในระบบการศึกษานอร์เวย์นักเรียนจะเริ่มได้รับเกรดอย่างเป็นทางการเมื่อเข้าสู่ชั้นปีที่ แปด หรือประมาณอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการประเมินผลอย่างเป็นระบบ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการหางานในนอร์เวย์ เนื่องจากอัตราการว่างงานในนอร์เวย์อยู่ในระดับต่ำ จึงเป็นเรื่องง่ายที่จะได้งานทำ คุณไม่จำเป็นต้องหางานอย่างจริงจัง ทุกคนจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องนี้จาก นาฟ ในขั้นตอนของการสมัครงานโดยปกติคุณต้องมีจดหมายสมัครงานและประวัติย่อ คำตอบ ในขั้นตอนของการสมัครงานโดยปกติคุณต้องมีจดหมายสมัครงานและประวัติย่อ การสมัครงานในนอร์เวย์โดยทั่วไปต้องมีประวัติย่อและจดหมายสมัครงานเพื่ออธิบายว่าเรามีคุณสมบัติเหมาะสมกับตำแหน่งอย่างไร แม้อัตราการว่างงานจะต่ำแต่ก็ต้องแข่งขัน นะ ไม่ใช่ เทวดาส่งงาน ต้องลุกขึ้นสมัครเองเดินเกมเองนะจ๊ะ ใครมีหน้าที่อบรมเลี้ยงดูเด็ก รัฐ โรงเรียน พ่อแม่ ที่ถูกต้องคือ พ่อแม่ตามกฎหมายของนอร์เวย์ พ่อแม่เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการเลี้ยงดู สั่งสอนและอบรมลูกโดยรัฐและโรงเรียนทำหน้าที่ สนับสนุน ไม่ใช่ แทนที่ สามสิบสาม ด้วยเหตุผลใดหน่วยงานของรัฐจึงแนะนำให้เด็กไปโรงเรียนอนุบาล เด็กที่ผ่านการไปโรงเรียนอนุบาลแล้วมีความพร้อมมากขึ้น ในการที่จะเริ่มไปโรงเรียน เด็กที่ไปโรงเรียนอนุบาลสามารถเริ่มเข้าโรงเรียนได้เร็วขึ้น เพราะว่ารัฐเสียค่าใช้จ่ายให้แก่โรงเรียนอนุบาลน้อยกว่าการให้การสนับสนุนเงินสด คำตอบ เด็กที่ผ่านการไปโรงเรียนอนุบาลแล้วมีความพร้อมมากขึ้น ในการที่จะเริ่มไปโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลช่วยให้เด็กเรียนรู้ทักษะพื้นฐานทางภาษา การเข้าสังคมและวินัย ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการเริ่มเรียนชั้นประถม คำว่าค่าธรรมเนียมผู้ป่วยหมายความว่าอย่างไร ผู้ป่วยจ่าย รัฐจ่าย ผู้ป่วยประหยัดเงิน ตอบว่า ผู้ป่วยจ่ายคือส่วนที่ผู้ป่วยต้องจ่ายเองเมื่อรับบริการสาธารณสุข เช่นไปหาหมอซื้อยาบางชนิดและอื่นๆ โดยจะมีเพดานเมื่อจ่ายถึงระดับหนึ่ง รัฐจะดูแลส่วนที่เหลือ ระบบสุขภาพนอร์เวย์ใจดีนะ แต่ก็มีค่าบริการนิดหน่อย เอาไว้เตือนว่าไม่ใช่ของฟรีทั้งหมด เสรีภาพในการชุมนุมหมายความว่าอะไร บุคคลมีสิทธิ์เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองหรือองค์กรผลประโยชน์ บุคคลมีสิทธิ์จัดวันหยุดสำหรับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน บุคคลมีสิทธิ์ขอลาหยุดในกรณีที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งทางการเมืองในประเทศบ้านเกิด คำตอบ บุคคลมีสิทธิ์เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองหรือองค์กรผลประโยชน์ เสรีภาพในการชุมนุมคือสิทธิพื้นฐานในการรวมกลุ่มแสดงความคิดเห็นจัดกิจกรรมทางการเมืองหรือสังคมโดยสันติ สามสิบหก ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการปกป้องข้อมูล การปกป้องข้อมูลเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิความเป็นส่วนตัว และการตัดสินใจเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของตนเอง การปกป้องข้อมูลเป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมในบ้าน การปกป้องข้อมูลเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่รัฐปกป้องประชาชน ตอบว่า การปกป้องข้อมูลเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิความเป็นส่วนตัว และการตัดสินใจเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของตนเอง นอร์เวย์ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ทุกคนมีสิทธิ์รู้ว่าใครเก็บข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตน และสามารถควบคุมหรือลบข้อมูลได้ สามสิบเจ็ด ยุคไวกิ้งคือเมื่อไร ก่อนคศห้าร้อยถึงคศหนึ่งพันห้าสิบ คศแปดร้อยถึงคศหนึ่งพันห้าสิบ ก่อนคศหนึ่งพันแปดร้อยถึงก่อนคศห้าร้อย คำตอบ คศแปดร้อยถึงคศหนึ่งพันห้าสิบ ยุคไวกิ้งคือช่วงเวลาที่ชาวนอร์สออกสำรวจ ปล้นสะดมและตั้งถิ่นฐานในยุโรป ร่องรอยวัฒนธรรมไวกิ้งยังมีอิทธิพลต่อสแกนดิเนเวียทุกวันนี้ โดยปกตินอร์เวย์มีการฉลองคริสต์มาสอย่างไร ฉลองกับครอบครัวอาหารพิเศษและของขวัญ ฉลองกับเพื่อนเพื่อนดอกไม้ไฟและการเต้นรำ ฉลองกับเพื่อนบ้านดนตรีและการเล่นเกม คำตอบ ฉลองกับครอบครัวอาหารพิเศษและของขวัญคริสต์มาสในสไตล์นอร์เวย์เน้นความอบอุ่นในครอบครัว มีอาหารดั้งเดิมเช่นหมูกรอบหรือไก่งวงและมีของขวัญ จบแล้วค่ะตัวอย่างข้อสอบวิชาสังคมที่สอบเป็นภาษาไทย ข้อสอบประมาณนี้ถ้าใครทำตัวอย่างข้อสอบผ่าน ไปสอบจริงผ่านแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านโชคดีค่ะ